สวัสดีครับ เหมือนเดิมแล้วกันนะครับผม พบกับผมจอมยุทธตังนะครับ ในช่อง Jomyut Cooking แล้วกันนะครับผม กับบรรยากาศเหน็บหนาว ที่ คนไทย รอคอยกันนะครับผม อ่ะเหมือนเดิมครับทำกับข้าวกินกัน ผมก็เต็มๆแล้วนะครับผม วันนี้ขอกินข้าวแล้วกันนะครับ เพราะว่า เมื่อตอนกลางวันนะครับ กินก๋วยเตี๋ยวมา ถ้าวันไหนกินก๋วยเตี๋ยวกินอะไรเบาๆก็มื้อดึกผมก็จะกินข้าวนะครับ ถ้ากินอะไร เบาๆมาแล้ว ไปกินซ้ำอีกมันก็ไม่ไหวนะครับมันมันเบาไปร่างกายเรา ร่างกายเราต้องการนะครับผม ก็เลยทำ เดี๋ยวมีเมนูนะครับ เป็นเมนูของร้านอาหารตามสั่งที่ไม่ค่อยมีใครสั่งกันนะครับแล้วก็ เขาไม่ค่อยทำกัน ในยุคนี้นะครับแต่ก่อนเขาทำกันอยู่นะครับเพราะว่า มีคนสั่งนะครับตอนนี้ใครๆก็ ถ้าร้านอาหารตามสั่งก็ มาสั่งเฉพาะผัดกะเพรานะครับ อืม กะเพราข้าวผัด อะไรประมาณนี้นะครับแต่ว่า ผัดพริกหยวกนะไม่ค่อยมีใครสั่งกันหรอกนะครับผม แต่ว่าถ้าเป็น คน ยุคก่อนๆนะครับเขาก็จะ signature ของอาหารตามสั่งกะเพราอยู่แล้วแต่ว่ามันจะมีพะลอง ผัดพริกแกงผัด พริกเผา และสิ่งที่มองข้ามไปคือผัดพริกหยวกนะครับโอเคนะครับ ผมจะหั่นพริกหยวก แล้วก็มีหอมหัวใหญ่นะครับ กระเทียม เออแล้วก็ เครื่องในนะครับเครื่องในไก่ เครื่องในไก่ผัดพริกหยวก หั่นบางๆนะครับนี่พวก ขึ้นยังไงหั่นบางๆนะครับอย่าหั่นหนานะครับ แล้วก็มีต้นหอมแล้วกันนะครับผม มา เดี๋ยวลุยเลยแล้วกันนะครับผมทำยังไง มันมีมันมีเครื่องปรุงที่แตกต่างกันนะครับผัดกะเพราใส่อันนั้นอันนี้ ข้าวผัดใส่อันนั้นอันนี้ผัดพริกหยวก ปรุงยังไงอ่าตามมาตรฐานมันเป็นอย่างนี้ครับอ่ะมาทำเลยแล้วกัน คลิปเดียวของแท้ของผมนี่แหละครับผม วอร์มกระทะให้ร้อนนะครับ ทีนี้ก็ใส่น้ำมันเลี้ยงกระทะ เบาไฟครับ ใส่น้ำมัน ใส่กระเทียมลงไปนะครับ พวกเครื่องในนี่ให้ใส่กระเทียมเยอะๆนะครับ มันจะดับคาวครับผม เจียวกระเทียมให้หอมครับ แล้วก็ใส่เครื่องในลงไปเลย อย่าผัดให้เครื่องในมันสุกนะครับ เดี๋ยวมันจะแข็ง ใส่น้ำ น้ำเปล่าลงไปนะครับ รู้สึกว่าน้ำมันจะน้อยนะครับ ดูเอานะครับ มันแห้งก็เติมน้ำอีกนะครับ ทีนี้ก็ปรุงเลยครับ ปรุงรสพื้นฐานนะครับ ชูรสครับผม ไม่กินก็ไม่ต้องใส่นะครับ แต่ผมจะใส่นะครับ เพราะว่า มัน ทำให้ รสชาติของอาหารกระชับขึ้นนะครับ แล้วก็ รสดีครับผม น้ำตาลนะครับสองช้อนชา ถ้าไม่ออกหวานไหมนะครับ พวกผัดพริกหยวก ผัดเครื่องในอย่างงี้ กินกับพริกน้ำปลา ฝาเขียวครับ หนึ่งช้อนโต๊ะ ซีอิ๊วขาวครับหนึ่งช้อนโต๊ะ น้ำมันหอยครับหนึ่งช้อนโต๊ะ คนให้ส่วนผสมเข้ากันครับ ทีนี้ก็อบครับ อบให้เครื่องในมันสุกครับผม นี่ฝาหม้อมาอบไว้ ให้เครื่องในแล้วก็ส่วนผสมของเครื่องปรุง ให้มันรีดิวเข้ากันนะครับ อุ้ยรีดิว ระหว่างนี้เราก็พูดเรื่อง การเมืองกัน <laughs> การเมืองมันห่วยแตกกินโจ๊กใส่ปลาแดกดีกว่านะพี่เสกว่า อบเครื่องในให้มันสุกนะฮะ ระหว่างนี้ผมก็จะปิดฝาเครื่องปรุง ไม่ต้องชิมครับเมนูนี้เป๊ะ ทำตามได้เลย โอเคครับ ใส่นี่นะครับหอมใหญ่พริกหยวก เปิดไฟแรงเลยครับ ผัดจนมันสุกนะแล้วก็ ต้นหอมนะครับปิดท้ายไม่มีก็ไม่ต้องใส่นะแต่ใส่ก็ดีนะ เรียบร้อยครับ ทีแรกผมว่าจะราดข้าวนะครับแต่ว่าโอ้ เยอะไป แช่กระทะก่อนครับ จะเหนียวติดกระทะ เรียบร้อยครับผม เครื่องในผัดพริกหยวก ลองไปทำตามดูนะครับ เมนูนี้ไม่มีน้ำปลานะครับหลายท่านไปใส่น้ำปลาใส่อะไรทั่วทิพย์ทั่วแดนนะครับ อ่าลองทำตามดู ก็จะกินข้าวแล้วไปกินก๋วยเตี๋ยวตอนกลางวันมานะครับโอ้โคตรไม่อร่อยเลย ตับ พริกหยวกหอมใหญ่ อืม ทีนี้ราดข้าว ขาดไม่ได้ครับพริกน้ำปลา ทำออกหวานไว้นะครับ เครื่องในผัดพริกหยวกพวกผัดพริกหยวกนะครับ เพราะว่า มันจะต้องกินกับพริกน้ำปลานะครับเหมือนกับผัดผักข้าวผัดอย่างเงี้ยครับ อือฮึ โอเคครับผม ลองมาทำตามดูนะครับสวัสดีครับ